โดนครับ ครับ กัดข้างๆตะลิ่งนะครับข้างๆฝั่ง นะครับ นี้โดนด้วยหลิวจัดเต็มนะครับสีเงินนะครับผม นะครับหลิวจัดเต็มสีเงิน ไม่ให้จับเลย โอเคครับผมหลิวจัดเต็มสีเงินครับผมสุดยอดจริงๆครับครับ